Audio Jungle. Audio Jungle.
ร่างต้นแบบนวัตกรรมคุณภาพเพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา รางวัล IQA Award พื้นที่สูงและชายแดน โรงเรียนบ้านประตง ศูนย์อนุบาลอำเภอสอยดาว โรงเรียนบ้านประตง เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นำทีมบริหารโดยท่านผู้อำนวยการสุเมธคันถี ประกอบด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 49 คน และนักเรียนจำนวน 1,049 คน โรงเรียนได้รับการคัดเลือกให้ทดลองใช้ร่างต้นแบบนวัตกรรมคุณภาพ พื้นที่สูงและชายแดน ภายใต้นวัตกรรม PDCA สู่วัฒนธรรมองค์กร ประกอบด้วย P Plan เตรียมการและสร้างความตระหนัก D Do ดำเนินการ C Check ตรวจสอบคุณภาพการศึกษา A Act วิเคราะห์ผลการประเมินเพื่อปรับปรุงคุณภาพ โรงเรียนบ้านประตงได้นำมาปรับใช้ภายใต้แนวคิด สร้างสุข สร้างสรรค์ สานต่อ ตามกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา IQA 5 ขั้น ขั้นที่ 1 กำหนดเป้าหมายมาตรฐาน ขั้นที่ 2 ขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ขั้นที่ 3 การประเมินความสำเร็จ ขั้นที่ 4 เปลี่ยนแปลงและสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ ขั้นที่ 5 วัฒนธรรมคุณภาพ สะท้อนการพัฒนาอย่างยั่งยืน สร้างสุข การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สร้างสรรค์ การพัฒนาคุณภาพครูผู้สอน สานต่อการพัฒนาการบริหารจัดการ แผนการกำหนดเป้าหมายมาตรฐาน ด้วยการเตรียมการและสร้างความตระหนัก ใช้หลักการมีส่วนร่วมของบุคลากร ผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนการแต่งตั้งคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ดู ดำเนินการขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ภายใต้แนวคิด สร้างสุข พัฒนาผู้เรียนผ่านกิจกรรม Active Learning STEM Education การจัดการศึกษา Active Learning และ STEM Education โครงงาน วิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ นาฬิกาอัจฉริยะ แจ้งเตือนเหตุฉุกเฉิน ประตง Smart Clock บ้านวิทยาศาสตร์น้อย ภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ การจัดการศึกษาภายใต้แนวทางลดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss
อ๋อครับผมไหนมีเมล็ดพันธุ์อะไร
เศรษฐกิจพอเพียง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐานภายใต้แนวคิด สร้างสรรค์ พัฒนาครู ให้สามารถจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยกระบวนการ PDCA P วางแผนโดยใช้หลักการมีส่วนร่วม D ดำเนินการโดยการสร้างแรงบันดาลใจผ่านกระบวนการ PLC และ Growth Mindset C ตรวจสอบด้วยความเป็นกัลยาณมิตร A ปรับปรุงโดยการสร้างเครือข่าย PLC Professional Learning Community สร้างสรรค์การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
สำหรับผมนะผมคิดว่าการแก้ปัญหาเด็กครับอ่านตัวเลข101ไม่ได้เนี่ยนะครับผมว่าเราควรจะต้องหาสื่อที่
การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐานภายใต้แนวคิด สานต่อ การพัฒนาการบริหารจัดการในสถานศึกษา ดำเนินการระบบประกันคุณภาพภายใน 8 ขั้นตอน บูรณาการระบบ ITA การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของสถานศึกษา MOE Safety Center สถานศึกษาปลอดภัย และ ICT การประเมินความสำเร็จ โรงเรียนบ้านประตง ประเมินความสำเร็จในการตรวจสอบคุณภาพการศึกษา 3 ด้านดังนี้ 1. ตรวจสอบคุณภาพผู้เรียนโดยการประเมินผู้เรียน ด้วยตัวชี้วัด KPA 2. ตรวจสอบคุณภาพครูในการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านภาระงาน AAR PLC และงานวิจัย 3. ตรวจสอบคุณภาพการบริหารจัดการ โดยการสร้างเครือข่ายผ่านระบบประกันคุณภาพภายใน นำไปสู่รายงานประจำปีหรือ SAR การเปลี่ยนแปลงและสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ ดำเนินงานการเปลี่ยนแปลงและสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ โดยการวิเคราะห์ผลการประเมิน เพื่อปรับปรุงพัฒนาการนิเทศภายใน My Model โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน ประกอบด้วย M Management by Objective บริหารโดยยึดวัตถุประสงค์เป็นการพัฒนาครูสู่การพัฒนาผู้เรียน จัดโครงสร้างบริหารงาน วางตัวบุคลากร แผนการนิเทศ งบประมาณ และวัสดุอุปกรณ์ Information and Communication Technology การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ รวบรวมข้อมูล รูปภาพ วิดีโอ ไฟล์นำเสนอ ในระบบจัดเก็บข้อมูล Google Drive เชื่อมโยงกับสังคมออนไลน์ Facebook Google Form Live Worksheet วิดีโอการสอน มีการจัดตั้งกลุ่ม PLC และนำเสนอผ่านเว็บไซต์โรงเรียนบ้านประตง Network การสร้างเครือข่ายภายใน ได้แก่ ทีมนิเทศ โรงเรียนเครือข่ายรักษาการ โรงเรียนเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพ 1 ช่วย 3 เครือข่ายภายนอก ร่วมกับทีมนิเทศผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยมหิดล และทีมผู้ทรงคุณวุฒิการนำผลวิจัยมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพฐ. Do and Development ปฏิบัติและพัฒนาโดยการบูรณาการหลักสูตร กิจกรรมการเรียนรู้ การประกันคุณภาพการศึกษา และการนิเทศภายใน มีการนิเทศสู่ห้องเรียนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ แบบสืบเสาะหาความรู้ 5E ร่วมกับผังความคิด Mind Mapping รูปแบบ Coaching and Mentoring และนิเทศบูรณาการกับ PLC โรงเรียนบ้านประตงใช้กระบวนการ PDCA สร้างวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวคิด สร้างสุข สร้างสรรค์ สานต่อ ด้านผู้เรียน นักเรียนมีผลการประเมินระดับชาติ RT NT ONET สูงกว่าระดับประเทศ นักเรียนได้คะแนน 100 คะแนนเต็มในรายวิชาภาษาอังกฤษ ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันวิทยาศาสตร์นานาชาติ ครูผู้สอนได้รับรางวัลเหรียญทองจากการแข่งขันทักษะวิชาการระดับชาติ ครั้งที่ 70 จำนวน 6 รายการ และเหรียญเงินจำนวน 2 รายการ สถานศึกษา ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการ การนำผลวิจัยไปใช้ประโยชน์ การพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 โดยใช้รูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ แบบสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้น 5E ร่วมกับการใช้แผนผังความคิด Mind Mapping โรงเรียนบ้านประตงมีผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR มาตรฐานที่ 1 คุณภาพผู้เรียน อยู่ในระดับดีเลิศ มาตรฐานที่ 2 การบริหารจัดการ อยู่ในระดับยอดเยี่ยม และมาตรฐานที่ 3 การจัดการการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อยู่ในระดับยอดเยี่ยม